เช้าๆครับมาชมกล้วยไม้สวยๆที่บ้านกำลังดอก สีม่วง โอโนโนฟิลิปปินส์ครับ กำลังออกดอกสีม่วงสด ดูใกล้ๆครับ มันจะเป็นสายยาวครับประมาณเกือบ2 ฟุต ออกดอกแล้วสวยมาก ครับ ปลูกใกล้ๆกับ สายน้ำผึ้ง โนโนฟิลิปปินส์ ครับ กำลังดอกมีนา ก็ดอกให้เห็น สีม่วงข้างในจะเป็น ม่วงเข้ม ดอกเป็นช่อใหญ่ มันจะยาวครับยาวเกือบ2 ฟุต ดอกจาก ปลายไปข้างบน ข้างบนยังกำลังจะดอกอีกนะนี่ฮะจะดอกไปเรื่อย ตรงข้างบนนะฮะ ช่อเป็นช่อตามสาย ช่วงปลายมันก็จะออกดอกก่อน โนโนฟิลิปปินส์ครับสีม่วง ปลูกไว้ที่บ้าน ต้นลำไย สายมันจะยาวมากเกือบ2 หรือ 3 เมตร นะครับเห็นยาวมากเลย ข้างบนนู่นนะ นี่ยังไม่ทันออกดอก ปลูกรวมกับสารน้ำผึ้งครับ นี่ครับ ดอกก็จะเป็นแบบนี้ โอโนโนฟิลิปปินส์